สบายดีพี่น้องตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอึ่งเขยผู้ไทยก็ได้เข้ามาที่ในเมืองเนาะพี่น้อง เข้ามาแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็ว่าสิกลับไป เมืองอัสสะพรพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายบันยากาศแคมคองอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตให้พี่น้องชมเนาะ นี่กะเวลาใกล้กะสิเข้าฮอด 8 โมงแล้วพี่น้อง 8 โมงเช้า ตอนนี้บ่าวอึ่งเขยผู้ไทยก็ได้อยู่แคมคอง สถานที่แคมคองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศแคมคองอยู่แขวงสะหวันนะเขตให้พี่น้องชมเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง หากมีหมอกลงจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเฮาเหลียวไปเบิ่งอันทางฝั่งพี่น้องทางประเทศไทยมุกดาหารเนาะ มันสิบ่ค่อยเห็นชัดเจนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากมัวๆ พี่น้อง เพราะว่าหมอกลง บรรยากาศแคมคอง หม่องที่อันเฮาเหลียวไปบ่เห็นน่ะแม่นวัดภูพี่น้อง วัดภูที่ว่ามีพระองค์ใหญ่ๆ อยู่มุกดาหารนะ ตรงที่มันเป็นหมอกหลายๆ นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะเที่ยวเลาะชมบรรยากาศแคมคองเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็ถือว่ายังบ่ทันได้แดดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีอยู่พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วสะหวันนะเขต นครไกรสรพรหมวิหารเนาะพี่น้องเนาะ ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງຍ່າງເລາະຊົມເນາະ ສະຖານທີ່ບູຊາຢູ່ແຄມຂອງ ບູຊາອົງພະຍານາກເພິ່ນເນາະ ແຄມຂອງພີ່ນ້ອງ. ສິລາຈາລຶກການກໍ່ສ້າງພະຍານາກວັດໃຫຍ່. <coughs> ນີ້ກໍແມ່ນສິລາຈາລຶກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຜ່ນສິລາຈາລຶກ. ນີ້ກໍແມ່ນອັນແຕ່ຄາວແຕ່ພາບທີ່ເພິ່ນກຳລັງສ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ສ້າງອົງພະຍານາກເພິ່ນ ທີ່ກຳລັງເຮັດ ກຳລັງກໍ່ສ້າງໂຄງຮ່າງເນາະ. ບ່ອນເຮົາມາຊື້ທູບທຽນດອກໄມ້ກໍຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດເນາະ ມັນຍັງເຊົ້າຢູ່. ດຽວພາທຸກຄົນຍ່າງເລາະຊົມເນາະ. ສວຍຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຊິໄດ້ອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິອອກເດີນທາງໄປເມືອງອາດສະພອນເນາະ ເພາະວ່າວັນທີ 28 ວັນທີ 29 ນີ້ ບ້ານນາງນ້ອຍເພິ່ນກໍຊິໄດ້ຕຽມຈັດງານບຸນໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີບັ້ງໄຟພ້ອມ. ດຽວຊິໄປຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊົມທາງເມືອງອາດສະພອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກະເລີ່ມແດດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແດດເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກົກຕານ ກົກຕານລຽນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າຢູ່ທີ່ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ผู้ใดที่เขาชมช่องบ่าวอึ่งเนาะ ที่ว่า FC ใหม่เนาะ ผู้ใดที่เขามาชมกะ ฝากช่องแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องชมอีกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ฝั่งพี่น้องประเทศไทย จังหวัดมุกดาหารพุ้นพี่น้อง สะหวันนะเขตนี่สิตรงข้ามกันเลยพี่น้อง กับอันมุกดาหารเนาะ ทางพี่น้องประเทศไทยมุกดาหารตรงข้ามกันเลย เดี๋ยวสิถ่ายรอบๆแคมของ บริเวณแคมของให้พี่น้องชมเนาะ มื้อนี้ เอา สุดท้ายนี้พี่น้อง บ่าวอึ่งเขยผู้ไทก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันวันที่ 28 29 พี่น้อง อยู่เมืองอาสาพรเนาะ เดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศงานบุญบ้านนาหางน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เมืองอาสาพรให้พี่น้องชมเนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า